สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับรวยคูณทอง168 Channel ครับ วันนี้พาชมเหรียญรุ่นสร้างบารมี 60 หลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ วันนี้จะพาชมตำหนิบล็อกทองคำครับ บล็อกทองคำเหรียญรุ่นนี้จะสร้างอยู่ 3 บล็อกนะครับ 1 มีบล็อกทองคำ 2 บล็อกผิวไฟ 3 บล็อกวงเดือนนะครับ ราคาเล่นหากันบล็อกทองคำนี่จะราคาแพงสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมตำหนินะครับตำหนิที่แบบชัดเจนแบบสุดๆสำหรับบล็อกนี้ ที่ความแตกต่างกับบล็อกอื่น เอาแบบชัดเจนสุดๆนะครับ มา จุดแรกนะครับยังอยู่ที่ หูซ้ายและขวาขององค์หลวงพ่อทองนะครับ หูซ้ายและขวาเดี๋ยวส่องให้ดูครับ จะมีเส้นแตกทั้งสอง ฝั่งนะครับ ครับเห็นไหมครับทางด้านซ้าย จะมีเส้นแตก ครับตรงบนหูซ้ายหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนนะครับ และก็ ด้านขวาด้วยครับ ด้านขวาก็จะแตกออกอีกเส้นหนึ่ง นะสำหรับบล็อกอื่นๆจะ นี่ครับขวามือผมนะครับทั้งฝั่งซ้ายและขวาของหูหลวงพ่อใบหูหลวงพ่อนะครับ โอเคนะครับเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยสำหรับบล็อกอื่นๆเนี่ย จะมีเส้นแตกเฉพาะ ใบหูขวาหลวงพ่อ นะครับผมได้รีวิวบล็อกผิวไฟกับบล็อกวงเดือนไปแล้วไปย้อนดูได้อีกทีนะครับไปครับจุดที่2จุดที่2ที่จะเอาแบบเด่นๆด้านหน้าเลยนะครับ จะดูตรงนี้เส้นขีดตรงหัวเข่านี้ครับ บล็อกทองคำจะสั้นสุด นี่นะครับชัดเจนนะครับเส้นขีดตรงหัวเข่า บล็อกทองคำจะสั้นสุด นะจุดไหนที่แบบดูยากๆก็จะผ่านไปก่อนนะครับ จุดต่อไปครับตรงเส้นสังคตินี่ครับ จะมีแค่3เส้น ของบล็อกทองคำ ยังไงเนาะ นี่เห็นไหมครับ กล้องไม่ซูมด้วยครับ เดี๋ยวนะครับไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวส่องให้ดูแบบ นี่ครับนี่ครับ จะมีแค่3เส้นนะครับ เส้นประคตเอวหลวงพ่อ แล้วก็ข้างล่างนี้ไม่ใช่เส้นนะครับเป็นเหมือนเนื้อเกินนิดๆนะครับโอเคนะครับ ไปดูด้านหลังกันครับทีนี้ไปดูด้านหลังกันสำหรับการเล่นหาบล็อกทองคำจะแพงสุดนะครับบล็อกทองคำจะมีราคาแพงสุด จุดที่1ไปดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงโค้ด เนี่ยตรงยันมิตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตก2เส้น ขีดออกไป ทั้งซ้ายและขวา เดี๋ยวผมหาอะไร อันนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเส้นแตกตรงนี้ตรงโค้ดมีตรงนี้จะขีดเฉียงออกไป นะ ส่องให้ดูครับนี่ นี่ครับโค้ดมิตัวนี้จะไป เส้นขีด จะไปถึงโค้ดมิตัวบนที่เป็นอยู่ในวงกลมนะครับ แต่จะไม่ชนกัน นี่นะครับจะสั้นกว่าบล็อกอื่นๆ บล็อกอื่นๆก็จะขีดแตกต่างกันไปนะครับขีดบนขีดล่าง ตัวนี้ขีดไปตรงกลางเลยครับ แล้วก็เส้นตรงนี้ครับ นี่นะครับและอีกจุดหนึ่งครับขีดเส้นขีดตรงที่ออกจากยันดวงเนี่ย เส้นขีดตรงออกจากยันดวง บล็อกทองคำ ครับจะขีดออก2เส้นมีเส้นหนึ่งยาวแล้วก็เส้นหนึ่งสั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีเส้นแตกก่อนจะขีดออกมาอีกนิดนึง เหมือนแฉกออกไปเหมือนเป็นแฉกนะครับสั้นๆแล้วก็ตรงนี้จะสั้นกว่า มา นี่ครับ นะนี่จะเป็นบล็อกทองคำนะครับบล็อกวงเดือนกับบล็อกผิวไฟผมได้ลงไปแล้วเนาะ ให้พี่ๆไปหาย้อนดูได้นะครับ อีกจุดหนึ่งครับจุดนี้จะความแตกต่างจะชัดเจนมากสำหรับบล็อกทองคำ กับบล็อกอื่นๆ ตรงเลข2ครับเส้นขีดหรือเส้นแตกตรงเลข2เนี่ย เห็นไหมครับ เลข2เลขไทยตรงนี้ตรง2560นี่ครับ บล็อกทองคำจะเฉียงไปทางด้านขวามือผมนะครับ นี่ครับชัดเจนไหมครับ เนี่ยจะเฉียงไปทางด้านขวามือผม นี่ชัดเจนนะครับบล็อกอื่นจะ ขีดตรง แล้วก็ขีดเฉียงไปทางด้านซ้าย นะครับสำหรับบล็อกอื่นนะครับ นี่คือบล็อกทองคำครับจะชัดเจนมาก ตรงเลข2ตรงนี้ครับ เนี่ยความแตกต่างตรงนี้จะชัดเจนที่สุด เนี่ยโอเคนะครับแล้วก็เลข0ตรงนี้ เส้นของบล็อกทองคำจะจางกว่าของบล็อกอื่นๆบล็อกอื่นๆจะเข้มแล้วก็ ขีดเส้นแตกขีดยาวออกไป นะครับบล็อกทองคำแทบจะมองไม่เห็นนี่ครับเห็นอยู่เส้น นิดๆตรงบนเลข0นะครับ เนี่ยความแตกต่างตรงนี้จะชัดเจนมากครับ กับใบหูทั้งสองข้างของหลวงพ่อนะ ตรงนี้แตกต่าง ได้ชัดเจนเลย เนี่ยทั้งซ้ายและขวานะ โอเคนะครับศึกษาก่อนสะสม สำหรับรุ่นสร้างบารมีกำลังร้อนแรงอยู่ณขนาดนี้ นะครับแยกบล็อกจะมีอยู่3บล็อกดังนี้ด้วยกัน บล็อกผิวไฟบล็อกวงเดือนแล้วก็บล็อกทองคำขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนื้อนี้จะเป็นเนื้อเงิน พร้อมรอยจานหลวงพ่อสวยๆโค้ดหัวกลับ ศึกษาก่อนสะสมไปกับรวยคูณทอง168นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามรวยคูณทองด้วยนะครับขอบพระคุณครับ